สวัสดีค่ะนักเรียนครูภัทรค่ะ พัชรีสุนทรากร วันนี้วิชาดนตรีชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเรามาเรียนรู้กันในหน่วยที่สามเรื่องการสื่ออารมณ์เพลงด้วยองค์ประกอบดนตรีนะคะเนื้อหาจะเป็นยังไงบ้างนั้นครูมีคลิปวิดีโอมาให้พวกเราได้ชมกันนะคะหลังจากชมคลิปวิดีโอจบแล้วให้นักเรียนทุกคนไปศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมหน้า สี่สิบเจ็ด นะคะแล้วหลังจากนั้นให้ทำแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ข้อหนึ่ง ข้อสอง และข้อสี่ นะคะ นะแล้วเราค่อยมาพบกันใหม่ ในการเรียนการสอนครั้งต่อไปในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ